สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้เอาสีผมที่เป็นสีชานมนะคะ ของเบอริน่ามาบอกกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าต้องใช้สีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสตาร์จะมาบอกส่วนผสมด้วยนะคะ ว่าส่วนผสมแบบไหนนะคะ ถึงจะใช้แล้วออกมาเป็นสีชานมแบบไม่ต้องฟอกเนาะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลย สีนี้ค่อนข้างที่จะฮิตมากๆนะคะ ใช้ทั้งหมด สี่ สีหรือว่า ห้า สีก็ได้นะคะ วันนี้สตาร์เอา choice มาให้เลือกนะคะ หลายคนนะคะก็จะเลือก สอง สีนี้ซึ่งเป็นสี เอ สามสิบแปด และ เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ต้องผ่านการฟอกนะคะ ถึงจะออกแบบนี้ ถ้าเกิดไม่ผ่านการฟอกนะคะ ก็จะออกสีน้ำตาลทองนะคะ ไม่เชื่อก็ลองทำดูกันได้นะคะ สองสีนี้ถ้าทำบนผมดำหรือผมน้ำตาลเข้มนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือน้ำตาลทองนะคะ เดี๋ยวเรามีส่วนสีของการหักล้างสีนะคะ แล้วก็มีส่วนของสีที่ทำให้สว่างนั่นเองนะคะ เราจะใช้สีใดสีหนึ่งก็ได้ หรือเราจะใช้ทั้งสองสีเลยก็ได้นะคะ สีนี้ค่อนข้างที่จะออกเขียวนิดนึง สีนี้ค่อนข้างที่จะออกน้ำเงินออกเทานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหักล้างสีกันค่ะ แล้วก็มาเพิ่มสีให้มีความสว่างยิ่งขึ้นนะคะ โอเค สีที่จะเอามานำเสนอนะคะ ก็คือสี เอ สิบหก นะคะ สีตัวนี้จะทำให้สีผมของเราสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ จะใช้สองหลอดก็ได้ หรือจะใช้หนึ่งหลอดก็ได้ ถ้าใช้สองหลอดจะทำให้สว่างยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครมีผมดำหรือน้ำตาลเข้มมากๆ แนะนำให้ใช้ตัวนี้สองหลอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หรือใช้สองตัวก็ได้นะคะ ถ้าจะ ใช้ตัวนี้เยอะก็จะติดเขียวนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ หลายคนก็บอกใช้สี เอ ยี่สิบเอ็ด ตัวเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับ Star คือ mix กันหลายๆสี มันจะมี combination ที่มันออกมาแล้วมันละมุนนั่นเองนะคะ เราก็เลือกสองตัวนี้มานะคะ เราก็เลือก เอ สิบหก นะคะ ทีนี้สองตัวนี้พอทำเข้าด้วยกันก็จะยังติดส้มนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีอีกสองตัวนะคะ ที่เป็นแม่สี เดี๋ยวเราตามมาดูกันเนาะ ที่เป็นแม่สีก็คือแม่สีน้ำเงิน แล้วก็แม่สีม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะแม่สีน้ำเงิน เอ ยี่สิบเอ็ด เอ สี่สิบเอ็ด ของเบอริน่านะคะ ก็ใช้ตัวนี้ประมาณห้ากรัมนะคะ แล้วก็ทำไมถึงใช้เยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะแล้วเดี๋ยวผมเราจะกลายเป็นบลอนด์เขียวแทนที่จะเป็นน้ำตาลหม่นนะคะ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือแม่สีม่วงนะคะ Violet เอ หก แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Color Cream ของ เบอริน่า นะคะ เอ หก เป็นแบบเป็นสีม่วงนั่นเอง ทีนี้ตัวนี้ใช้เท่าไหร่นะคะ จะแนะนำให้ใช้ สิบห้ากรัมนะคะ โอเค นี่คือตัวแม่สีที่เราจะต้องผสมนะคะ ก็คืออ่า ตัวนี้ ห้า กรัม ตัวนี้ สิบห้า กรัมแบบนี้นะคะ ใช้ผสมตัวนี้ แล้วก็ผสมเข้าไปในถ้วยเดียวกันเลยนะคะ กับตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ สอง หลอด ใช้ตัวนี้ หนึ่ง หลอดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้อีก สอง หลอดในกรณีที่ผมเข้มสีเข้มมากๆนะคะ เราใช้ตัวนี้เหมือนใช้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อที่ให้เขาไปเปิดเกล็ดผม แล้วก็ใช้แทนผมฟอกนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผมเราไม่ได้ฟอกมาก่อนนะคะ อันนี้ขั้นตอนแบบง่ายๆในขั้นตอนเดียวเลย ทำสีผมจากผมน้ำตาลเข้มไปสีน้ำตาลหม่นนะคะ โดยที่ไม่ต้องฟอกผมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำสองขั้นตอนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือลงสีนี้ให้เปิดเกล็ดผมไปก่อนนะคะ ก็คือให้เป็นสีค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ ใช้ตัวนี้สองหลอดกับไฮ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ผสมกันทีหลังก็ได้นะคะ เอ สามสิบแปด เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอ หก นะคะ เป็นแม่สีม่วงและแม่สีน้ำเงินในการทำสีหม่นของเบอริน่านะคะ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นน้ำตาลหม่นๆ ไม่ติดส้ม แล้วก็ไม่ติดแดงนะคะ ตัวนี้จะช่วยในการลดความเป็นสีส้มนะคะ ส่วนตัวนี้ จะลดความเป็นสีออกส้มเหลืองแบบส้มแดงอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะแบบลด ความที่เป็นเหลืองส้มนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแม่สีที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการหักล้างสีผมนะคะ ส่วน เอ สอง นะคะ เอ สอง คือสีน้ำตาลเข้มอันนั้นมีส่วนสำคัญในการที่ใช้ปิดผมขาวนะคะ แต่เซตนี้สตาร์พูดถึงสีที่ทำสีหม่นหรือสีสว่าง ถ้าใครอยากทำสีหม่นต้องมีสองตัวนี้ติดบ้านไว้นะคะ ติดไว้เพื่อที่จะได้มิกกับสีที่เราจะเลือกมาใช้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะปิดผมขาวนะคะ ก็จะต้องมีตัวนี้ติดไว้เสมอนะคะ แล้วเราก็เลือกสีอื่นๆที่เป็นสีแฟชั่นโทนต่างๆนะคะ มาผสมเข้าด้วยกันกับตัวนี้นะคะ เขาก็จะปิดผมขาว ส่วนตัวที่พูดถึงก็คือการทำสีสว่างนะคะ เชื่อว่าหลายคนยัง ยังไม่ได้ไม่ได้มีผมขาวมากนะคะ โดยเฉพาะแบบว่า คนที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ อย่างนี้นะคะ อยากได้สีผมสว่าง หรือว่าน้องๆที่เป็นนักเรียนแล้วก็ส่งเข้ามาว่าจะใช้ยี่ห้อไหนดีนะคะ อันนี้สตาร์ไปหาซื้อมาได้หลอดละประมาณ หกสิบ หกสิบ บาทนะคะ บางร้านก็ขาย เจ็ดสิบ นะคะ ทีนี้ ถ้าหลอดละ หกสิบ บาทเราซื้อมา ห้าหลอดแบบนี้นะคะ ก็ตกที่ สามร้อย บาทใช่ไหมคะ ก็ถือว่าราคา สามร้อย บาทเนี่ยเราสามารถที่จะทำสีผมได้เอง แล้วก็มีวิธีการทำในคลิปต่างๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในช่องรายละเอียดก็มีวิธีบอกว่าต้องทำยังไง ต้องผสมประมาณเท่าไหนอะไรยังไงนะคะ สาก็จะใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ ลองไปค้นดูกันได้นะคะ คลิปนี้ก็เราก็จะพูดถึงกันแม่สีสองสีนะคะ เอ หก และ เอ สี่สิบเอ็ด แล้วก็สีที่เป็นสี Ash นะคะ ก็คือ เอ สามสิบแปด แล้วก็ เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัว Ash Blonde นะคะ แล้วก็ Light Gray นะคะ ส่วนตัวสีสว่างนะคะ ก็จะเป็น Light Color นะคะ เอ สิบหก ตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ควบแบบครอบทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็อธิบายว่าตัวแม่สีเพื่ออะไร ตัวสีสว่างเพื่ออะไร แล้วก็ตัวอาร์ชเพื่ออะไรนะคะ โอเค ตัวแม่สีหรือว่าตัวสีสว่าง พูดถึงตัวสีสว่างช่วยเปิดเกล็ดผมนะคะ แล้วก็ช่วย ทำลายเม็ดสีดำเม็ดสีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนตัวสองสีนี้นะคะ ช่วยหักล้างสีที่ติดส้มติดแดงนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสีเบจนะคะ เป็นสีอาร์ชที่เป็นสีเบจ ถ้าเราไม่ได้ผสมแม่สีเขาก็จะมีเม็ดสีที่พอประมาณ แต่พอมาทำกับผมเอเชียมันจะออกยังติดทอง ยังออกน้ำตาลทองอยู่นั่นเอง แต่ไม่ติดแดงนะคะ ทีนี้เราก็เพิ่มพวกแม่สีม่วง แล้วก็แม่สีน้ำเงินไป ทำให้สีมันแน่นยิ่งขึ้น และทำให้มีความอาร์ชที่ค่อนข้างที่จะลึกขึ้นเวลาเราลงบนสีที่มันเป็นสีทองอย่างนี้นะคะ มันก็จะไปช่วยหักล้างกันได้ จากกลายเป็นผมที่เคยเป็นสีทอง เดี๋ยวจะขึ้นรูปตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้กลายเป็นสีอาร์ชนะคะ เขาก็จะอยู่แบบไหนเดี๋ยวเราก็จะเห็นถึงความแตกต่าง ถ้าใครอยากได้สีทองก็ไม่ต้องลงแม่สีลงไป แต่ถ้าใครแบบอยากได้สีอาร์ชสีที่แบบออกหม่นๆนะคะ ก็ให้เติมแม่สีลงไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะ เริ่มเข้าใจการทำสีผมมากขึ้นนะคะ วิธีการผสมสี วิธีการหักล้างสีผมแบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็มาแบ่งปันสีผมสวยๆที่ทำกันมานะคะ ส่งรูปภาพไปได้ที่เพจนะคะ Star Beauty Brighton Facebook Fanpage นะคะ ใครมีคำถามก็ส่งไปได้ที่นั่นนะคะ แล้วเดี๋ยว Star จะมาตอบค่ะ วันนี้ Star ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ